วันนี้มางานแต่งครับมาร่วมงานแต่งนะตอนนี้เจ้าเบ่ามาถึงหน้าบ้านเจ้าสาวนะครับเพื่อรอเจ้าสาวนะครับเจ้าเบ่าคนนี้ครับผมเดี๋ยวบอต่อด้วยเป็นเจ้าเบ่าด้วยเนาะเป็นพ่อบ้านด้วยถ่ายวีดีโอถ่ายวีดีโอ สวัสดีครับคุณหมอครับสวัสดีครับคุณหมอย่มเมินครับเจ้าสาวลงมาแล้วครับวันนี้เป็นงานแต่งเพื่อจะมาทำพิธีที่โบสถ์เนาะ

lẹ́yìn jàdá ló ń bá a lọ sáré lórí ẹ̀jẹ̀ bí wàá. lẹ́kọ̀tà lẹ́wọ́wẹ́ lẹ́nẹ̀ẹ́yà lẹ́nẹ̀tì kó lọ sáré. Mulata blang suka napu dikemacuma dolenak na bolasa sowe ba pulaki

อ่าอกนะจะเจ้าดามับ้าอกเจ้า่ามูบาดสุดาองีกจากทีู่าวาเจ้าบาดีเลยที่เราตะกนกาเมมุจาที่รก็ะ้าเวาก้าเวลาเตาต้าไม่ได้นคนนี้เลยชคดีมาเพรสบประาหอสกปะชาเริ่มนีเงี้กิจาจางเริเพวไ่ปเดีวเดบาพูมาชาตัชนาอุยกิจาสวามี Kepala lebrah dali tawa puseh. Ako man lebrah ni, nama tada. Ako dali nama nipa seh, nama le. na, no. Ako jelasa-jelasa. Punguapu lasu pa besa le, ming pati lepa pukih.